ใส่ลงไปในหม้อนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำขึ้นตั้งไฟนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับให้ใช้ไฟอ่อน จากนั้นนะครับพอดูว่าส่วนผสมของเนยเริ่มละลายคุณใส่ตัวช็อกโกแลตลงไป พอตัวช็อกโกแลตละลายนะครับแล้วเราจะใส่ในส่วนผสมของตัวเนยที่ผสมกับช็อกโกแลตเอาไว้นะครับลง อันนี้เราจะได้ในส่วนของตัว คุกกี้หรือตัวฐานของตัวพายเตรียมเอาไว้นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวมาดูตัวต่อไปครับตัวครีมข้นนะครับให้นำส่วนผสมของตัวนมข้นหวานนะครับ ตัวนมข้นจืดนะครับ แบะแซ เวลาตวงระวังนิดนึงนะครับใช้มือเปียกน้ำนิดนึงนะครับเวลาเวลาจะตักส่วนผสมนะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนส่วนผสมข้นให้คุณตักในส่วนของตัวแป้งพายนะครับใส่เตรียมเอาไว้นะครับไม่ต้องกดแน่นแค่พอให้เขาเป็นทรงนะครับแค่นั้นเป็นพอแล้วหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตีตัววิปครีมไว้ก่อนด้วยจะได้ไม่ อ่าไม่เสียเวลานะครับระหว่างรอ อ่าหลังจากนั้นนะครับปิดเครื่องนะครับแล้ว นะครับ ลองเทสดูนะครับในส่วนของความข้นว่า ของเขาข้นพอไหมนะครับอย่างในกรณีอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับพอแล้วอย่าให้ข้นมากกว่านี้นะครับเรียงกล้วยลงไปนะครับดูปริมาณนะครับอย่าให้เยอะแล้วก็อย่าให้น้อยมากเกินไปนะครับหลังจากนั้นนะครับตามด้วยคาราเมล หรือในส่วนของตัวครีมข้นนะครับ เราจะตามด้วยครีมนะครับลงไป ถ้าในกรณีนี้เราจะจัดเสิร์ฟโดยใส่ผงโกโก้ลงไปก็ได้นะครับแค่นี้ได้แล้ว อันนี้ผมจะใส่เยอะนิดนึงนะครับเพราะแก้วผมใหญ่ นะครับใส่ไว้ตรงก้นแก้วนะครับแล้วเราก็จะมาชงในส่วนผสมของตัวนมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนมข้นจืดนะครับแล้วก็นมข้นหวานนะครับ ในส่วนของตัวน้ำอุ่นนะครับแล้วคุณก็ top ในส่วนของตัวนมเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นในส่วนของตัว layer เวลาจัดเสิร์ฟ แค่นี้ได้แล้ว